เล็กเอ้ยเด็ดเด็ดเล็กเด็ดเดียขา หูโดดกระบฏเอาวัดระยะกำแพงครับอาจารย์ลวนก็จับวัดระยะกำแพงเรียบร้อย กำแพงถอยมากำแพงถอยมาครับ ดูครับ แจ็คเดเส้นของเราครับผู้ตัดสินแจ็คเดเส้นครับอาจารย์ลวน ให้กำแพงถอยมาตั้ง
เยอะไปแล้วกำแพง
รับแล้วครับ มาดูลูกนี้ครับฟรีคิกของทางด้านงูเห่า จิบอบจกับใครหนองบะแดงจิบ ผ่านตรงนี้เป็นไงโอ้โห ตุกโมเฮิร์ต แกบอลเล่นได้หรือเปล่าไม่ได้ครับแม่จังหวะนี้เป็นทางด้านกองหลังของงูเห่าส่งคืนเอาอะไรของมืออะไรของมือเรียบร้อย ไม่น่าเชื่อความขยันของทางด้านสื่อมวลชน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ยขยันมากเลย เปิดดันประตูได้ครับหนึ่งหนึ่งครับเอาละครับตอนนี้เกม
เพื่อนเราเพื่อนเราดูตัวเขาวิ่งดูตัวสอดอ่ะ
เริ่มจะสนุกแล้วครับ โอ้โห
ตามเลยตัวเดินเออ
หลังจากบุกไปนาน
เยี่ยม
จากด้านของความขยันคนเดียวจริงๆครับโอเล่
เฮ้ยสองคนสองคน ง่ายง่าย
ทำเองชกเองคิดเองตลอดครับแม่คนนี้
หยอดให้เช็คก็ได้
บอลอยู่ในเท้างูเห่าไม่ใช่สื่อมวลชน
ทางไปพอทางไป หนูทางไปหนู
ขอลิขิต ขึ้นหลัง
ยกได้ยกยกได้ยก
สันติดงหลวง
อย่ากดดันตัวเองอย่ากดดันตัวเองเล่นอย่ากดดันตัวเองเลย
เขาบอลมา ไม่แม่นเท่าไหร่ งูเห่าบางบอลได้อยู่สวนได้งูเห่าหัวแดงไม่ไงหัวแดงยกมือขอตัว
กดดันตัวเองเลยเออมาเลย
งูเห่าขอเปลี่ยนตัวครับเนี่ยใครจะเปลี่ยนเลย
ฟังบอลฟังบอล บอล
ฮะ
เออ
เอาดัดเอาหมดดัดลงเหรอ โอ้บริษัท โอ้โห
มามาดูตัวดูตัวนี่
บริษัทในห้าสิบแล้วนะ
ดูเข้ามาเจ็ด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 
อยู่ตลอดนะ อายุเท่าไหร่แล้วหกสิบแล้วเหรอ โอ้เอาว่าไงวิเจนันออกมารับได้แม่ สื่อมวลชนไหลบอลเลยทันทีสันติดงหลวง
มาใจเย็น บอลเอากลางมีกลางมีกลางได้ทำได้เออ
บอลมาครับสันติดงหลวง แม่ดงหลวงมีคนเล่นดีเยอะจริงๆนะ
เนี่ยกลางได้กลางได้ไปเลยเออ
มาครับท่านพงศ์ลิขิต
ข้างได้
บอลอยู่ในกลางเติมไปใหม่เอาโอลี่ทันไหมไม่ทันจากแก่นราชวี
ดูง่ายๆหนู
สกัดให้ทางด้านของ ไปเองหรือเปล่าไปเองด้วยครับแม่เอ็ดดี้พินรักษ์
แล้วแล้วแล้ว
ชูธงมาครับผู้ใดผู้ตัดเส้น ผู้กัดยิงตึงตาขาครับตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง โอ้ไม่น่าเชื่อ อ้าว ไม่น่ามาเลยท่าไหนครับพอใจ น้ำก็กินไปก็อย่าเข้าใกล้กับข้าวเผามากนะ
น้อยอย่าไปหยอดที่เดียวคุณน้อยหลากหลายหลายหลากหลายหน่อย
กะเพรากับน้ำมันหอยอย่าเข้าใกล้มากงูเห่า เทียมเยอะ มาดูฟรีคิกของสื่อมวลชน
อย่าไปเน้นทุกคนได้ทุกคนเล่นได้ทุกคนเออ
สื่อมวลชน ยกบอลย้อยๆมา โดนบอลสกัดอีกแล้ว
เข้าก่อนเข้าก่อนเออ
เซเว่น บอลมาให้ธนาอุ้ยบริษัท แล้วมีธงขึ้นมาล้ำหน้าครับแม่ลองหัดยืนล้ำหน้า เป็นลูกตั้งเตะของทางด้านสื่อมวลชนครับลูกล้ำหน้าคุณน้อย
ใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นเพื่อนยังไม่พร้อม
คุณน้อย ร้อยร้อยรอบ
ไปหมูเลยเออ
หมุนรอบเล่นทางซ้ายดีกว่าว่างดี หมูกูบ้านเฮา หมูหมูพาบอลเข้าไปหมูหมูกูบ้านเฮาส่งบอลพลาดไปแล้วเอาทางด้านของงูเห่าได้บอลมา
เฮ้ยเฮ้ยมั่นใจมั่นใจหมู
คืนหลังไปนิดนึงจากแกน จากแกนลาดาวี
ห่างมาน้องสิบหกทางมานะติดูหลังด้วยนะดูหลังเราด้วยนะเออ
จ่ายบอล ยังได้ครับเอ็ดดี้ เอ็ดดี้จะไปส่งเอ็ดดี้ไหลบอลมารายการ
ดูหลังด้วยดูหลัง เราด้วยดูหลังเราด้วยมาสอดอ่ะ
จะเป็นล้มลูกนี้เอาแล้วครับตอนนี้ขาอ่อนนะครับทางด้านของงูเห่า
บางบอลบางบอลคนหนึ่งบางบอลคนหนึ่ง
เอาครับหมายเลขอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ผู้ตัดสินบอกไม่นิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นๆใจเย็นๆผมกำลังเคลียร์อยู่ จดหมายเลขด้วยนะครับ มาดูฟรีคิกของทางด้านงูเห่า เสมออยู่หนึ่งหนึ่ง
ดูคนดูคน
จากแกนลาดาวีโยน้อยมาโดนโมสกัดออกมา โอ้โหหมูแดงเลยว่าชุดนี้เล่นได้ดี
ง่ายง่ายง่าย
สื่อมวลชน สื่อมวลชนซ้อมมาตลอด
ง่าย
สื่อมวลชนบอล
ง่ายง่ายสวยมากปล่อยเลยสิบหกนี่
บอลอยู่ในเท้าทางด้านของสื่อ
หลังนี่เฮ้ยสิบหกนี่
สื่อเข้าบอลมาอีกครั้งหนึ่งขอตัวสองมาสวยมากสติไปแล้วสติลงหัวสติลงหัว
เออสิบหกเขาเล่นได้ดิ โยนเลยโยน โยน
บอลมันโอ้โหเอายิงโอ้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
ยเข้ามาได้โอ้จับยิงครับโอ้โห
โอ้
เอาเอาตัวนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับสื่อมวลชนนำสองประตูต่อหนึ่งโอ้โห
โอ้ เยี่ยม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 
อะไรเกิดขึ้นตอนนี้ของหลังของเราโอ้โห โอ้โหเอาเวลาลองมัดลองรหัสลงไปเกมดีขึ้นนิดนึง
เพื่อนเล่นได้เพื่อนเล่นได้นะ
พอถึงช่วงท้ายเกม
ให้เลยให้เลยน้องเขาเล่นได้อยู่
โดนไปแล้วครับ
โอกาสเขาเล่นได้
โอ้โหเอาแล้วครับแต่หน้าของสื่อมวลชนขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่ง โอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆ
เออเขาเล่นได้ให้เลยให้เลยไหนวางให้เลย
โอ้โหเอาครับเล็กเป็นไง โดนนำแล้วสองหนึ่งครับจากนำเขาหนึ่งศูนย์ มาแก้เกมครับทางด้านของ ดีเด่นของเรา โอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้ขึ้นนำ
หลังสี่คนสั่งเลยหลังสี่คนอย่ายืนเป็นแผงไล่ไปหนึ่งตัว
สองหนึ่งครับสื่อมวลชน บอลย้อยมา โอ้โหเอาครับตอนนี้โค้ช ผู้กองตู่ก็แก้เกมให้ว่าทำไมเล่นไกลแล้วไปว่าไม่ได้นะไปบอลเป็นไงอะไรมีอะไรเกิดขึ้นผู้ตัดสินบอกเล่นต่อไปเล่นต่อไป ดีเจนัท ดีเจนัทหาจังหวะเตะย้อนออกมากลางสนาม ดอกประแดงโมงทองดูเต้เปิดจะยอมาไม่ผ่านหัวต้น ดอกประแดงนะบอลส่งให้ทางด้านของ จากแกนจากแกนวงขึ้นมาให้น้อง น้องลองมองมองแล้วเขาเล่นเลยครับเล่นได้ให้อุ้ยมาครับทางซ้ายของงูเห่าอุ้ยบริษัท อุ้ยเขาบอกมาให้แจ็คสามขา แจ็คสามขานะบอล
มานะตัวนอกกัน
เขาบอกให้จิ๊บนิดนึง บอลไหลให้แดงกลางครับทางด้านงูเห่าขึ้นไม่ได้ขึ้นหลังจากแกนนาวี น้อง บอลอยู่แดงกลางครับทางด้านงูเห่าเข้ามาเข้ามาเอาพลาดแล้วพลาดแล้วสื่อสื่อได้บอลบ้างอ้าวแต่บอลทางมายัง สื่อการให้งูเห่านะครับงูเห่ายังขึ้นหลังไม่ได้ให้ทางแจ็คสามขา จะนะครับเวลาซ้ายอุ้ยบริษัทอุ้ยว่างอุ้ยว่างขอไปหน้าประตูไม่ผ่าน โอ้โหแบตว่าจะหมดแล้วมันยังโอ้แอโอแออยู่เนาะ <laughs> นี่ ต้นซ้ายให้สัญญาณเล่นได้ซ้ายโยนไปเสาสอง มองไม่ได้บอลโอ้โหน่าเสียดายแล้วผู้สินชี้ไปเต็มมุมด้วยโอ้โห เสียตำแหน่ง <laughs> อ่ะ โอ้โหได้บอลเปิดมาเสาแรกแดนกลางสนามตู้ปูปาตมา แถวสองได้หรือเปล่าจับบอลไม่อยู่ดองไม่ได้เอาความเร็วได้ครับเอ๊ะลูกนี้มีกาสองรอบหนึ่งเกียร์สามรอบหนึ่งเกียร์บอกบอกอะไรไม่ได้ทำอะไรเลย เอาไปครับเล่นเร็วทันทีครับจะได้ของสื่อมวลชนผู้สินบอกยังไม่นิ่งเท่าไหร่ครับใจเย็นๆอย่าให้เหลือก่อน โค้ชเป็นใครโค้ชเนี่ย
ซ้ายขวาเลย
นี่ว่างตัวดีเลย <laughs> มาดูลูกฟรีคิกของทางด้านสื่อมวลชนบันเทิงโยนยาวมาน้องมองผิดเรียบอีกแล้วโอ้โหครับเข้าถึงผู้รักษาประตูครับอนันต์สมมี
มีตัวหลังนะมีตัวหลังนะแม็กแม็กเยอะ
ไหลบอลมาให้ทางด้านจากแกน
เยอะ
จากแกนลาดนาวี
ตัวที่ข้างในเนี่ยข้างนอกปล่อย
บอลอยู่ในด้านงูเห่าตอนนี้งูเห่า
ได้ดีมากเยี่ยม
สกัดติดเหลี่ยมได้เลยครับออกแล้วเป็นงูเห่าได้ทุ่มครับ งูเห่าครับไว้เอาครับมาดู งูเห่าครับงูเห่า เอ็ดดี้หุยลักษณ์โยนย้อนมาแล้วประตู โยนส่งมาแล้วโยนสกัดรับบันเทิงโอ้โหเอาละไม่รูปได้เหลี่ยมเท่าไหร่ ยังได้ทุ่มครับของด้านงูเห่า เอกซ้ายแล้วแล้วลงไปใหม่ยังไม่ได้ ขาไปดีหกสิบ ถูกบอลมาใหม่ครับงูเห่า แยกสามขา บอลไปถึงครับดูด้านของ การแข่งขันครึ่งเวลาแรกผมรู้กันว่าทีม สื่อมวลชนครับนำทางด้านงูเห่าอยู่สองหนึ่ง พักกินน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นต่อครับครึ่งหลังอีกสามสิบห้านาที แล้วมาชม แอดไว้ครับเมื่อกี้โฆษณาแล้วไปไหนละ <laughs> ครับพักกันก่อนครับเดี๋ยวเล่นต่ออีกสามห้านาทีครับครึ่งหลัง ฟุตบอลสี่สนุก สามประสาน มุกดาหารในวงเล็บ ลูกเขยอยากเตะ เป็นอายุสามสิบห้าปีขึ้นไปครับ
ลงผิดท่าหรือว่าหรือยังไง เฮ้ย ดูตัวดิเดี๋ยวเฮ้ยหลังอะเซนเตอร์ขึ้นไปอะลงมาเลยลงมาเองสติลงมาเองสติ ลงอีกเลย เยี่ยม
ถูกถูกหน่อย คุณหมอนัท จะได้รู้ข่าวด้วยเอามือถือไปด้วย <laughs> กลับมาที่ครับเกมการแข่งขันครับสำหรับคู่งูเห่าครับกับสื่อมวลชน หัวแดงครับโอ้โหลูกนี้ทะลุไปถึงประตูครับ แม่สกัดออกมาได้ครับเอ็ดดี้ อาที่เอ็ดดี้ยาวไปหน่อยครับโอเล่โอเล่ครับโดนบีบสอง โอเล่โดนบีบสองครับเป็นไงครับ
หลังเข้าเอ้ย
ได้เปรียบหรือเปล่าโอ้โหมีแตะหลังครับ อ้าวได้ corner ด้วยครับเคยอยากเตะครับ ในเรทอายุสามสิบขึ้น
ตัวเขาขึ้นด้วยเฮ้ย
เอาอย่างนี้ครับ เซเว่นให้พยาบาลดูสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับถ้าไม่ไปนะ เช็คร่างกายนิดหนึ่งครับ เช็คเบื้องต้น
หมูหมูหมู หมูหมู
กำลังคุยกับพยาบาลอยู่นะครับ ขอบคุณทางด้านโรงพยาบาลไหนไม่รู้ สำเนียง บาดเจ็บที่คางนะครับ ไม่ทราบว่าจะกี่เข็มนะครับต้องดูข่าว
เฮ้ยกลางเราอะมันหายหมดแล้วกลางเอ้ย
อีกรอบหนึ่ง มาดูที่สนามครับทางด้านงูเห่าครับทะลุไปทางด้านกลางซ้ายครับพอจอย ล็อกในเข้ามาที่แจ็คแจ็คโดนสกัดโดยบันเทิงครับมาที่ หนูครับท้องหนู พอลิขิต ที่หัวแดงเบอร์สิบเอ็ด
ตัวเขาเคลื่อนเฮ้ย
ความเร็วสูงครับทางซ้ายครับแจ็คโอ้โห
โอ้ เออ
ลูกนะครับ หมีอ้วนครับอ้าวลูกนี้ได้ไปไหนครับหมูเอาบันเทิงมาที่หัวแดงเอาเดินตัดไปครับเอ็ดดี้เอ็ดดี้ยกไม่ผ่าน
ไปเลยไปเลย
มาที่โอเล่ครับโอเล่ โดนด้านตัดในเข้าไปพอลิขิตกับแล้วก็สะดุดแล้วก็ยิงมาชิดเลย
โอ้ยนิดเดียวนิดเดียวเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไม่ผ่านดีครับอนันต์ อนันต์สมมีแข่ง แข่งมาที่อดีตปล่อยมาให้กับผมแดง ผมแดงเร่งเร็วครับ แล้วก็หมูพันลูกว่าครับมาตัวมาตัดกระมัง โอ้โหครับ ทีนี้
เอาเว้ย
เอาไปด้านโน้นครับผู บังไว้ครับบันเทิงเอาไม่อยู่โอ้โหแล้วก็
ไอ้ลูกนี้ทำไมไม่เกี่ยวอ่ะ
ลูกนี้มีธง ปรากฏขึ้นครับทางด้านเสาธงก่อน ลูกนี้น่าจะมีการฟาวล์ขึ้นก่อนหรือออฟไซด์ครับ แม่การมองได้ครับ บาดลูกนี้ห้าห้าสิบห้าสิบแตะบอลครับแจ็คแจ็คสันขาครับลูกนี้โอ้โหครับเบอร์สิบล้วนๆครับสลัดแจ็คเบอร์สิบสี่ อ่าลูกนี้ ผมแดงทะลุเร็วไปหน่อยครับแจ็คทะลุมา กลับซ้ายครับ โอ้กับจิตโดนแย่งมาครับครูน้อยครับโดนบังโอ้โหช่วยกันดีครับงูเห่าแล้วก็หลุดมาครับโอเล่ครับต้องไปช่วยหลังครับจากสนหน้าตัวเป้าครับแล้วก็ counter attack ครับ
ไปเลย ไป ขวามาเลยขวามาเลยขวามาดิขวามาดิเออถึงแล้วไปเลยเออคนเดียวเว้ย
จะได้ผลงานแบบไหนดีครับไปซ้ายครับมาครับ จบบอลแล้วก็เอ็ดดี้ ยาวแล้วแจ็คยังได้บอล เจ็คยังได้บอลอยู่ครับเหลือเหลือไปครับอ้าว มีสกัดเท้าหลังเล็กน้อย
หมูหมูหมู หมูหมู
ลูกนี้อยู่ในใกล้กรอบสิบแปดหลา
หมูหมูมา
ลีโอเล่ยืนอยู่พร้อมกับแจ็คครับโดนทำฟาวล์ ปรึกษากันอยู่ครับ และกำแพงนี่ใช้เจ็ดคนโอ้โหครับ แล้วก็ปั่นไซโคก็โอ้โห
แน่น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 สองนาทีเองสิบสองนาทีเอง
สามสองครับ เสื้อสีขาวครับชมรมฟุตบอลสื่อมวลชนนะครับขึ้นนำจากการยิงของโอเล่
กลางรับกลางรับแน่นแน่นหน่อยกลางรับอ่ะ เออหน่อยหลังเอาแพ็คแน่นแน่น เออ
มาที่แจ็ค เอาฝามาที่เอ็ดดี้
แพ็คแน่นแน่นแพ็คแน่นแน่นเออเคลื่อนเคลื่อนหน่อยขยับหน่อยเออ
เอ็ดดี้ มองดูโอ้โห
ขยับหน่อยเออเคลื่อนขยับมาทุกคนอ่ะเบียบเบียบเบียบเออ
โดนกดดันครับแจ็คจิ๊บยกบอลหนี ไปที่วิชัย ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งครับนี่เบอร์สิบ
ดูตัวดูตัวน้องดูตัว
มานี่ครับ
อ่ะว่างตัวแล้วเหรอเฮ้ย
วิชัย มาที่จิ๊บ จิ๊บกับวิชัยโอ้โหแกนครับยกยาวไปลูกนี้ครับไปมากระชอกครับ นี่ก็เรียกว่ามันลั่นนะครับมาที่หมู
หมูเล่นง่ายๆหมู โอ้ยง่าย
มาที่หมูอ้วน
จ่ายบอลใกล้ๆเกิน
ออกเดินนั่นกาฝาครับพออลิขิตครับ พออลิขิตประคองอยู่ยังไงดีครับปัด แล้วก็ให้เช็คทันไหมไม่ทันครับ โอ้โห อ้าว เดี๋ยวมีทัชบอลครับ จะเสาแรกหรือเสาสอง เอาสำเนียงบาดเจ็บครับรายงานมาแล้วนะครับห้าเข็มครับสำเนียงชมรมฟุตบอลสื่อครับโดนเย็บที่บริเวณคาง ก็ขอบคุณครับ อบตนายด้วยครับที่ ส่งสารมาครับ แล้วก็ท่านรองหัดตาดในครับแล้วก็เข้าฮอต ได้เลยบอลลูกนี้ก็ฉกออกมา แล้วก็ยกมาที่ชัย ชัยแบบบอลลูกนี้ให้กับ ท่านรองเอาโหลูกนี้ไม่ตรงเพื่อนครับมาเด้อบันเทิงครับเอาโดนโชว์ไปต่อหน้าต่อตาครับบันเทิงตัดในมา ให้กับแจ็คครับยกมาลูกนี้ไม่ผ่าน ผลลูกนี้ บัง แล้วก็ยกมาที่ชัยชัยแบบบอลลูกนี้ให้กับ ท่านรองเอาโหลูกนี้ไม่ตรงเพื่อนครับมาเด้อบันเทิงครับเอาโดนโชว์ไปต่อหน้าต่อตาครับบันเทิงตัดในมา ให้กับแจ็คครับยกมาลูกนี้ไม่ผ่าน ผลลูกนี้ บังสองสามครับ ยกแล้วก็พอใจครับยกลูกนี้ไม่เป็นเพื่อนซะงั้นครับ แดงครับนี่ อาสาสมัครแดงครับลงไปใหม่ครับมองไม่ได้ครับ ได้คอนเนอร์อีกรอบครับสลับมือเห่า ถ้าจะได้ฟรีคิกออกมาครับคอนเนอร์ ฟรีคิกลูกนี้ดูว่าคอนเนอร์ลูกนี้ จะยังไงครับ มาดูครับ เสาไหนครับลงครับหรือว่าเข้าไปตัวเลย โอ้โหปั่นไขคอรุดครับแล้วก็โอ้โห กรรมการว่าไงครับมีแฮนด์บอล โอ้โห หาไหมครับบอกว่ามีแฮนด์บอลครับ กรรมการต้องถามกันไลน์แมน แต่บอลให้กับโอ้ยโอ้ยช้าว่ะห้าสิบห้าสิบแล้วก็ลูกนี้ เข้าเท้าของเจ๊กครับสื่อมวลชนและโอ้โหชวนวิ่งเลยครับขาชนครับชวนวิ่งครับออกขวาได้ครับโอเล่ ออฟไซด์ โอ้โหครับนิดเดียวครับนิดเดียว เป็นครับสลัดสื่อมวลชน มาที่เอเต้ครับขอนั่งครับขึ้นกลางขวาครับ ตันละมาไม่ผ่านมาขึ้น มาทีมยกลูกนี้เอเต้ฟอลเล่กลับไปครับ ดันเทิง เมืองอ้าวแล้วเข้าขาท่านรองครับและก็เป็นจังหวะครับเช็คเช็ค และไปใหญ่ฮะและท่านรองโอ้โห นาทีครับบอกไม่ได้ในนั้นอาจมีสกอร์ครับ อ้าวสวยงามครับลูกนี้ แล้วก็ลองมาหาครับเทียบบอลครับจังหวะนี้ครับแข็งแกร่งครับอ้าวโดนแต่บอลครับและเอ็ดดี้จังหวะแรกเข้าตัวโอ้โห บอกว่าถ้าเมืองที่มีสิทธิ์มีสกอร์เหมือนกันครับลูกนี้ เดียนครับเดียนคอนเนอร์ โอ้โหไปที่ประตู ประตูโอ้ อ่าห้า แต่ก็ฟาวนะครับ ต้องระมัดระวังครับ ครับพยายามที่จะมองหาเพื่อนที่ว่างครับและก็บันเทิงก็มองกันว่าอ้าวมันยังอยู่ในกรอบอันตรายอยู่ออกมาทางด้านหนู ออกที่โอเล่ โอเล่ครับลูกนี้
สุดเลย
แตะในแล้วก็ไปเลยครับของหนูโอ้โหไม่ผ่านด้วยครับ โอ้ไปสุดศาสตร์ครับอุ้ยงูเห่าและกรรมการกล่าวยาวครับโอ้โห สุดยอดครับคู่นี้ครับ ก็จะมาจะมือครับให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ
อาม อาม วันอาทิตย์เด้อ
ครับก็ขอขอบคุณทุกทีมนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้อีกหนึ่งคู่นะครับภาษาตรงหนาครับครั้งที่หนึ่งครับ หัวเล็บลูกเขยอยากเตะ เอาละครับวันพรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับวันนี้ก็สุดมานะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับเป็นเด็กเล็กข้างแตก
โอ้ยเขาโมงเฉย
จะรับควรเขายืนอยู่สองอยู่ข้างหลังเนาะเอาไหม บ่หูได้มาจากไหนลูก แต่ว่าหูแต่ว่าบ่รับเนี่ย บ่ได้บ่รับเนี่ยลูก